เข้าต้องมงองอให้ขาดเราทุกคนว่าเข้าขาดเองเขาเกินเองเขาด่อยเองเข้าควนเพิ่มเองเราทุกคนการท่องเที่ยวนี่ม่นเรื่องธรรมดานะถ้าเฮตุถ้าเห็ดใดก็จะเป็นคนระยะยาวแล้วก็เป็นรายได้ที่มหาศาลเลยแล้วนะทุกคนข่าวประเทศแล้วก็แทบจะบรได้ทลงทุนอยังมากมายเลยนะถา้าเราเอา่เอาบริหารให้เป็นแล้วก็ผู้จักแบบว่าตอนทานักท่องเที่ยวหรือว่าบริการนักท่องเที่ยวให้เกิดประโยชน์ให้ดี นะบริการแบบว่าต่องเที่ยวให้ดีที่สุดเท่าที่บัังกนแกท่องเที่ยวนะบอเหตุให้เขาแบบว่าบอประทับใจนะต้องเห็นให้เพื่อนประทับใจคือประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเพ่มากกับประทับใจเราที่บอดดวเวลขึ้นมาแบบว่าเพื่อความบวยให้เบิ่งสองยูทูบทุกประเทศที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเขาจะประทับใจอย่างไงนทุกคนจิหูเลยนะเขาจะหูเขาจะหูเลยนะว่าเขาประทับใจอย่างนี่แหละก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาจิหูก็คือจากปากของคนที่มาเที่ยวเนาะ สบายดีเอฟซีบาสตีทุกคนสวัสดีครับสบายดีจ้าโอเคทุกคนเมื่อเนี้ยเองบาสตีก็ยืนอยู่ที่บริเวณลานวัดอรุณน,นะทุกคนก็คือตอนนี้อยู่ด้านลังบาสตีก็มีแต่นักท,อท,กท,กท,ทกก่องเทียๆๆเยเเท่ยวเต็มไปหมดเลยเห็นไหมทุกคนนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยบริเวณแถวๆนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนด้านในนี่ก็จะเป็นบอนที่แบบว่าเพอนขาไปเที่ยวนะทุกคนนี่เลยอ่ะบอลวัดอรุณนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเ้าจะมาบอกถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนาะวัสตีมงว่าประเทศไทยนี่ประสบความสำเร็จในด้านการท่องเที่ยวเอาหมากหมากเลยอะทุกคนแบบโอ้จริงๆแล้วเราควรเบิ่งเอาแบบว่าจุดใดที่ประเทศไทยเห็นและประสบความสำเร็จควรควรจะเอาเป็นแบบอย่างหมากหมากเลยนะทุกคนเบิ่งเอานี่นะทุกทีทุกสถานที่การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนาะจะมีแบบว่านักท่องเที่ยวเต็มไปทีเลยนี่ขนาดว่าเวลา จะหกโมงแล้วสี่โมงไอ้ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วเนาะทุกคนนี่แหละก็ะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรเอาเป็นแบบอย่างเนาะคือในด้านการท่องเท,ที่ยวในประเทศไทยนี่ตอนนี้นี่แบบคือรักเลยที่คนประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าทีเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าเป็นภาษาส้นเองเนาะก็ซอยกันที่แบบว่าสนับสนุนในด้านการท่องเท,ท,ที่ทยวมากมากเลยในภาคการเอกในภาคลัฐนี่ก็อำนวยความสะดวกแล้วก็ภาษาสัมพันธ์นะอำนวยความสะดวกต่างๆให้แกนักท่องเที่ยว นะทุกคนบ่จะเป็นผักเอกชนเองการดูแลอ่าสอยกันนะ้ทุกคนสอยเรือถึงกันและกันนะก็คือณนะที่นี้ก็คือแบบว่าซอยกันแบบว่าอ่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะทุกคนอ่าทุกๆผักส่วนที่ว่าทีอ่าเห็ดให้ไทยประสบความสาเร็จเนาะโดยที่สําคัญก็คือประชาชานคนไทยทุกคนที่ซอยกันนะจึงเกิดภาพแบบดัดล้างนี่ขึ้นนะทุกคนนั่นแหละก็คือ ในด่านการท่องเที่ยวเอ้ยเอ้ยในด่านการบริการเนาะบสิเป็นรถโดยสารน,นะในบสิเป็นรถตุ๊กตุกแท็กซี่อย่างต่างๆเนี่ยก็มีส่วนรวมแล้วก็มีส่วนที่แบบว่าในด่านการบริการเนาะแน่นอนถ้าเกิดว่าเห็นห้แบบว่าเสื่อมเสียก็จะมีผลระยะยาวแล้วก็จะมีผลเรื่องเล็กๆหน่อยจะมีผลมหาศาลต่อการท่องเที่ยวมากๆเลยนะทุกคนนะอ่านั่นแหละ นะใน,ในเรื่องของวัฒนธรรมโอเคนะในเรื่องของแบบว่าผู้คนอัธยาศัยดีนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มัดใจชาวต่า,ตางชาติแล้วก็จะเทให้อ่าต่างชาติเขามาเที่ยวประเทศไทยบสิัเป็นเรื่องอาหารอีกนะทุกคนเทให้ต่างชาติแบบว่ามีความน่าสนใจแลบบ้วก็ากมาลองเที่ยวจะมาลองสิมประเทศปลอดภัยนะทุกคนที่แบบว่ามาเที่ยวแบบว่าง่ายนะแบบว่ามาเที่ยวแบบ อิสระอ่ะต้องใช้คำว่าประเทศที่แบบว่ามาเที่ยวลยอิสระบร่ได้รู้สึกลำบากใจบ่ได้รู้สึกว่าบ่มีควมามปลอดภัยเลยนะทุกคนเนาะซึ่งหลายๆที<ะ>่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมันจะมีนะักท่องเที่ยวเออจะมีเจ้าหน้าที่เพื่อจะมาดูแลความปลอดภัยหายน,นะโอเคนี่คือจุดที่บาสตีอยากจะมองว่าล่าเฮาเองตอนนี้กําลังเปิดเป็นปีท่องเที่ยวนะร่าปี2024แล้วเพิ่นเปิดเป็นปีท่องเที่ยวนะทุกคนซึ่งบาสตีเองก็ อยากจะเคยนใจล่ะบัสตเองครับ,บด้เรกิงด้เกิงยังดอกทุกคนไบ้รู้จักยังดอกแต่ว่าแต่มาอยู่บ้านเมืองเพื่อนทีเพื่อนประสบความสำเร็จแล้วกับวสติกะได้เห็นเอียงลลายๆอย่างในประเทศไทยเนะาะบัสติกําลังอยากจะบอกว่าเล่าเห้นี่ควรจะเบิ่งประเทศทีเพื่อนประสบความสำเร็จในด้านการท่องเที่ยวมากๆเลยเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่แหละเป็นสิ่งที่หาเงินเขาประเทศได้อย่าง ง่ายดายเลยนะทุกคนแล้วก็แถบจะบอดไรลงทุนยังมากมายเลยเนาะแถบจะนะทุกคนนะกาเป็นการถือว่าห้าเงินเขาประเทศยังมหาศาลเพียงแต่เฮ้าเนี่ยดูแลเขาอย่างดีนะเฮตดในไรเพิ่นเขามาแล้วเขาจะดูแลเพิ่นแบบใดจะมีการตอบรับเพิ่นแบบใดเนาะจึงจะเห็ุให้เพิ่นมีความประทับใจกลับไปเนาะบ่อสิเป็นเรื่องของการบริการเรื่องของการแบบว่าอำนวยความสะดวกต่างๆบ่อ ผู้คนกลมีส่วนมากเลยนะทุกคนนะล่าเขาเองเนี่ยต้องมองประเทศที่เพิ่นจะเลื่อนแล้วหรือว่าประเทศทีเพิ่นประสบความสาเร็จเนาะนั่นคือเป็นหนทางเดียวที่ะลอดนะถ้าเกิดว่าเขายัางอมองตัวเองบอกว่าเขามีจุดเด่นจุดด้อยอีกย่างเข้าสามารถสู้จุดเด่นจุดด้อยของเขายัางขึ้นมาให้ชาวโลกได้เห็นได้แน่ถ้าเขายัางมองบอกเขากับว่าสามารถที่จะประสบความสาเร็จในด้านการท่องเที่ยวใดเนาะจริงๆแล้วประเทศไทยนี่ กับเราเนี่ยมันกับบริไกลกันนะนะทุกคนซึ่งการเดินทางก็ง่ายดายเลยจริงๆแล้วอ่ะท่าขานนี้นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเลยค่ะก็คือคนไทยนะทุกคนลองมากับเป็นจีนซ้องมากับเป็นเวียดนามนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ถ้าเกิดว่าอ่ะในๆนกับเปิดเป็นปีท่องเที่ยวแล้วก็เฮาก็ควรจะต้อนรับเพิ่นอย่างดีนะเหตุไดเพื่อนจึงสิประทับใจกลับมาแน่นอนแหละการเวลามาเที่ยวเพิ่นกับบรได้แบบว่าจงมาเที่ยวเบิ่งวาม จเจริญหรือยังเนาะเพิ่นอยากจะมาเทียบแบบวิถีชีวิตอยากเห็นแบบว่ามุมมอง,มองชีวิตเก่าๆอะไรอยา่างนี้สินะมาเบิ่งวัฒนธรรมอะไย่างนี้เฮาก็ต้องแบบว่าอาบริการแล้วก็ดูแลเพิ่นอย่างดีเนาะบ,าววาบาใ่ให้เอารัดเอาเปรียบเพิ่นนะหรือว่าง่ายๆก็คือให้เพิ่นประทับใจกลับคืนไปนะทุกคนแล้วเพิ่นก็นจะมาจะไปบอกต่ออ่าเพื่อนๆเพื่อนเนาะว่าโอ้ไปเที่ยวนี่ประทับใจมากๆเลยนู่นนี่นั่นนะบางเทื่อนี่บางสิ่งบางอย่างเฮาก็ควรจะฟังนะครับฟังครับ ฟังความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวนะบแมนว่าเข้าสีแบบว่ารับผู้รับตาบริหารเอาเใจใจเข้าคืนว่าจะถือใจนักท่องเที่ยวแบบนี้แบบนมีนักท่องเที่ยวมากน,นะซึ่งเข้าวอซ่าหมจะหูได้เลยว่าเพิ่นหมักเอียงเพิ่นบ่หมักเอียงเนาะเข้าจะไปตัดสินใจแทนเพิ่นบนะ่ไรเนาะเพราะฉะนั้นการที่เข้าจะหูข้อมูลได้ดีที่สุดนั่นก็คือความคิดเห็นจากนักท่องเที่ยวนะทุกคนนั่นก็คือความคิดเห็นอย่างเดียวเนาะว่าเข้าเนี่ยควรเปลี่ยนอันใดเข้าควรเพิ่มเติมอันใดเนาะเดียว ถ้าเกิดว่าเฮาหับฟังคนอื่นเนี่ยเฮาจะมีไ mm. อเดียเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเ,เนาะซึ่งว่ามันจะมันบ่เมนความคิดของเฮาคนเดียวมันคือความคิดของคนที่มาบริการและเพิ่นต้อตงการให้ปรับเปลี่ยนนูน่นนี่นั่นนะเฮาจะเฮาควรจะหับฟังแล้วก็เอามาปรับปรุงคอยปรับปรุงกับบไดหมคก็มาจะให้ปรับปรุงแบบปึ๊บทีเดียวเลยเนาะคอยปรับไปเรื่อยๆคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆสิ่งสาคัญนะเพราสตีมองว่าใน,ใน,ใ,นในการท่องเที่ยวในประเทศลาวเขานี่คือ ลักๆเลยนะถ้าเกิดว่าต้องการนักท่องเที่ยวหนึ่งคือความจริงใจนะทุกคนสองมากคือความปลอดภัยสามมากเนี่ยคือความสะดวกสบายในการท่องเที่ยวนะทุกคนสามมากสีมากเนี่ยคือความอิสระในการท่องเที่ยวนะทุกคนคือสามสีอย่างเนี่ยก็โอเคแล้วสําหรับการท่องเที่ยวนะบ่จํา็นต้องสีวาแบบเฮ้ยให้เขาแบบให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวแบบในจุดที่มันจเนจเนริญเจริญบอวบบบเนาะคือการบริการเลยต้องแบบว่า ต้องเห็นนักท่องเที่ยวเป็นพระเจา้าตองบองสีเลยนะเห็นน,ะนักท่องเที่ยวเป็นนายเนาะต้องใส้คำว่านายเพราะว่าเพื่อนเอาเงินเขามาหายเฮาบางคนมองบอกว่าเฮ้ยเ,เขาเสียมาให้เงินเขาเสียเอาเงินมาหายเขาจังไรน,นะบางคนก็นอาจจะใส่รถมาเที่ยวนะแน่นอนจะต้องมององกว้างเนาะบางคนนํารถกับมาเที่ยวนํารถกับมาเที่ยวคําถามคือน้ํามันเขาก็ต้องเติมในบ้านเฮานะ น้ำมันเขาก็ต้องเติมในบ้านเฮาของกินของอยาเขาก็ต้องซื้อในบ้านเฮานะบางคนว่าเอ้ยเพิ่งเพื่อเขาก็มีรถตู้เย็นนึ่งเอ้าแล้วก็ค่าเอารถเ,เขามาในเด้ทุกคนเขาก็เสียภาษซีคือกันนะนั่นก็เป็นไล่ได้ที่เขาประเทศแล้วเราทุกคนรถคันหนึ่งเพื่อนก็เซียภาษซีเขามานาดานเขามาคือกันเราทุกคนเสียขายเหยียบแผ่นดินคือกันนั่นก็เป็นไลยได้เขาประเทศแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแะละอยามองแคบเราทุกคนอยามองที่แบบว่าเพิ่นมาแล้วเพื่อนต้องจกเงินให้แบบว่า ยกเงินให้ประเทศจริงๆนะอย่ามองแบบนั้นเนาะซึ่งไล่ไล่ไล่ใดต่างๆมันก,ะกระจายแบบว่าทั่วแบบว่าทุกอย่างเลยนะที่มันควบคุมะนะ <S <S บางคนกับบินมาปุ๊บเรือมหอาห่อพิธาร์ปุ๊บเพิ่นกับโอนเอาเงินของเพิ่นปุ๊บเขาธนาคารหาลาวเฮานะเพิ่นกับเอาเงินกีบออกไปใช้นะทุกคนแล้วก็เอาเงินต่างประเทศของเพิ่อนนะกับเขาในระบบของธนาคารเรียบร้อยนี่ก็คือเป็นรายได้เขาแบบว่า เห็นแบบชัดเจนเลยนะทุกคนคืออยู่สวนอ่าสวนภูมิทิวบาสตีไปเนี่ยนักท่องเที่ยวบินลงมาปุ๊บเนี่ยอยากแลกเงินเนี่ยบริยากเลยนะมีธนาคารแบบแต่ละแต่ละธนาคารต่างๆ่างว่าไว้คอยบริการเลยนักท่องเที่ยวย่างมาปุ๊บย่างเข้าธนาคารเลยเอาเงินแบบดอลลาร์วางโปะบาสตีเห็นกับตาเลยวางโปะปุ๊บก็คิดเป็นเงินไทยบุ๊บหายออกมาเนี่ยเงินจํานวนเนี่ยกับเขาในระบบของธนาคารก็เป็นระบบของประเทศอยู่ดีนะทุกคนเนี่ยก็คือรายได้ของประเทศอยู่แล้วนั่นแหละทุกคนห้าต้องมองอ่า ให้ขาดเนาทุกคนว่าเห้าขาดอียงเขาเกินอียงเขาดอยอียงเข้าควรเผิ่ออียังเนาทุกคนการท่องเที่ยวนี่บ่แม่นเรื่องธรรมดานะถ่าเฮ็ดถ่าเฮ็ดใดก็จะเป็นคนระยะยาวแล้วก็เป็นรายได้ที่มหาศาลเลยแหละนะทุกคนเขาประเทศแล้วก็แทบจะบรได้ลงทุนอีกอย่างมากมายเลยนะถ้าเล่าเข้า,าบริหารให้เป็นแล้วก็รูจักแบบว่าตอนทำนักท่องเที่ยวหรือว่าบริการนักท่องเที่ยวให้เกิดประโยชน์ให้ดีนะบริการแบบว่าท่องเที่ยวให ดีที่สุดเท่าที่บอลังแกนักท่องเที่ยวนะบอเห็ุให้เขาแบบว่าบอประทับใจนะต้องเห็ุให้เพื่อนประทับใจคือประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยไพมากับประเทศไทยบางที่บอลได้เบาขึ้นมาแบบว่าเพื่อความบวยให้ไปเบิ่งนสองยูทูบทุกประเทศที่เขามาเที่ยวประเทศไทยเขาจะประทับใจอย่างไงทุกคนจิหูเลยเนาะเขาจะหูเขาจะหูเลยนะว่าเขาประทับใจอย่างนี่แหละก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาจิหูก็คือจากปากของคนที่มาเที่ยวเนาะบางสนอบางสถีขอสนออย่างหนึ่งเนาะแหละจะเห็นได้เสียเหตุให้นักท่องเที่ยว อ่ารู้สึกว่าปลอดภัยอ่ะครนีเนาะผมบาสตียกตัวอย่างอย่างหนึ่งเลยอ่าอันนี้คือในมุมมองแล้วก็ผมคิดความบาสตีหนึ่งคือสางแอปอันหนึ่งขึ้นมาสางแอปพลิเคชันอันหนึ่งขึ้นมานะแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่องค์กรใดก็ตามแต่เป็นผูด้ดูแลนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะก็คือสางแอปหนึ่งขึ้นมาปุ๊บนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศลาปุ๊บต้องโหลดแอปนี่แอปนี่ถ้า,าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาโน่นนี่นั่นให้เจ้าแบบแจ้ง เขาแอป,ปนี่ได้เลยนะสามารถ่ายหูปสถานที่ต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่เจ้าเห็นแล้วก็จะบพ่พอใจนะแห่เขาหันเบิดให้ส่งข้อมูลเขาไปในหันเบิดหรือต้องการความช่วยเรือปุ๊บให้มีปุ่มสุกเชิญเร็วอ,อ่าให้มีปุ่มสุกเชิญเลยในมือถือในในแอป,ปแอป,ปนั้นนะฐานะท่องเที่ยวต้องการควบคามสุกเชิญอะรแบเอช่วยเรือเกิดอบุหหอบัติเหตุอยังจิตไงให้กดปุ่มหนั้นแต่ถ้าเกิดว่ากดโดยพลาดใจ กระตองเอากฎหมายขวบคุมในขอนั่นเลยวาหามกดเหรนนะทากดเหรนเนี่ยเจ้าซึ่มีความผิดน,น,นู่นนั้น้าจเจ้าบอกแปว่าบ่ิจาเป็นหรือว่าสุขเสริญอีรีหรือต้องการวามช่วยเรืออีริอย่างนีนะเจ้าจังกดนะทุกคนอ่าแล้วก็ย่อยๆออกมาอีกเออหายทายหูบแล้วก็สามารถเคี้ยนล,ลงไปความคิดเห็นว่าต้องการประเปลียนยังหรือว่าให้บริการแบบใดแย่แบบดใดหายสามาถลงหันเลยถือว่าเจ้าบ่มีความผิดที่จะทายคนอื่นอย่างนีนะอนุญาตให้ักท่อทงเที่ยวแบบมีอิสระเลย นะและในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเขาไปเที่ยวแบบว่านำาตกบออ๊อบลุนนันนันเกิดอุบัติเหตุยังที่รถไปหากหรือว่าอย่างเี่เนใ,ใส่ห่อเลยอะ่ะทุกคนห่อบินมาเลยนะนะยอมเสียสลับแบบดูแลแบบนั้นเลยนะนะอลไรทุกคนหรจะเอาเงินใช้สื่อหอ่อมันมีอยู่แล้วนะเงินในขั้งองประเทศมันมีอยู่แล้วนะสมมติว่าคือแบบอ่ะคอยไปเที่ยวอย่างเี่นนะเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นรถต้องเตรียมพร้อมเลยแล้วก็แจ้งเขาในแอปนี้ แต่คนต้องดูแลตลอดดีที่พิสมงและการในสถานีท่องเที่ยวต่างๆต้องมีเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าสามารถว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวกเกิดอุบัติเหตุตอนนี้นะแจงไปปุ๊บเลยให้เขาถึงภายในหาหนาทีหรือสิบนาทีอย่างสินะแค่นี้เองนักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่าปลอดภัยนะทุกคนรู้สึกว่าควอคุมการที่แบบว่าหให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัดยบ่ได้แม่นการแบบว่าเอาตำรวจทหารแบบว่ายางนำกลดูแลราคาสิบ่แม่นนน้น นั่นคือโบเมนควมอิสระโบเมนควมถือว่ารู้สึกว่าปลอดภัยเนาะควมอิสระปลอดภัยคืออิสระในการใส่ชีวิตในการแบบว่าท่องเที่ยวแต่ในการอิสระนั่นๆก็คือต้องมีควมำรู้สึกว่ามันปลอดภัยในเมื่อเาเกิดอุบัติเหตุอย่างต่างๆนั่นสินะต้องมีความรู้สึกปลอดภัยนี่แหละทุกคนท้าบาสตีนะบาสตีสีทางแอบี้เลยและก็มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือเข้าจะสามารถาทูได้เลยว่านักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวในประเทศเรามีกี่ศาต มีจักคนนะนี่เป็นตัวเลขที่แบบว่าเป๊ะๆหมากเลยนะทุกคนแลวเขาก็จะหูความคิดเห็นของต่งางชาติว่าเขาต้องการอีกอย่างเพราะว่าเขาจะเขียนลงอยู่ในแอปหนาๆนะเข้าควรจะปรับเปลี่ยนอีกอย่างเข้าควรจะเหตุอะไรเข้าต้องฟังเสียงของคนที่มาเที่ยวเนาะแค่นี้เองนะก็จะเห็นให้เพื่อนอ่ารู้สึกว่ามันปลอดภัยขึ้นนะทุกคนแต่ที่สำคัญนี่แหละ้างแอปอันนึงขึ้นมาแลก็เข้ากับบริการแอปนี่ให้เต็มทีเลย ให้ดูแลเขาแบบเต็มที่เลยนนทุกคนเบิ่งแยงในจุดๆนี้เต็มที่เลยอ่าเรื่องอื่นกับเห็ดต่างๆน้วยงานอีกนิดนึงดูแลไปนะทุกคนในด้านบริการอีกอย่างต่างๆเนาะอันนี้คือในด้านมุมมองของมังสตรีว่าเฮ็ดอะไรให้ต่างาติมีความรู้สึกว่าเขาไปเที่ยวอย่างปลอดภัยถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดยังขึ้นมาเขาสามารถแบบว่าไปห้งหมอไดไปโรงพยาบาลไดอย่างนีสินะเขาเอ,อ่เขาเป็นยังไงมีความหวังที่จะมีชีวิตหลอดไดฮานะทุกคน เห้เพิ่นปลอดภัยเห้เพิ่นมีความรู้สึกแบบนั้นเนาะแน่นอนแหละช่วงแรกๆมันอาจจะยากกับสิ่งที่บาสตีเว้าเนาะแต่เฮาก็ค่อยๆปรับจูนไปเรื่อยๆเพราะว่าเอา้าเป็นยังจังสีหวัวที่ปรับจูนไปแบบใดเอา้เาเขาก็ฟังจากปากที่เขามาเที่ยวเขาต้องการแบบใดเขาจะเหตุแบบใดจังสีห้ยจะรู้สึกว่ามีความปลอดภัยหรือรู้สึกแบบว่า,าประทับใจในเรื่องของความปลอดภัยในเวลามาเที่ยวบ้านเฮา เราชินนะเข้ากับทามเขาแค่นี้เขาก็จะบอกอ่ะโอเคขันต้องการแบบนีน้แบบนี้ประมาณนี้เข้ากับทามจากปากหล,ลายๆคุณเข้ากับมืรวบรวมข้อมูลได้หลายที่สุดเข้ากับเอามาปรับปรุงในองค์กรของเรานี่แหละทุกคนคลิปนี้บอสตีเองก็กจะมาหว่ประมาณสามีิณนะทุกคนสหรับที่นีมิณบอสตีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย